อืมและเราก็ยังอยู่บนฐานทัพเหมือนเดิม ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่นครแห่งดวงดาวกับ Star Wars Jedi ฉันจะรอด ไป ไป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 ต้องคุยกับวีใช่ปะ
Always something to do, huh?
ไม่รู้อ่ะ สถานที่ต่อไปของเรา Koboh
Which planet next?
Next station Koboh
How can we be sure this experiment's gonna work anyway?
จ้ะ
Cannot.
จ้ะ
<laughs> So we start up some arrays, whatever those are, punch a hole in the abyss and then fly through?
จ้ะ
Yes.
Okay.
อะอะอะทำไมกูกระดิก
Okay.
โดนผลักด้วยแล้วก็เสื้อผ้าเปลี่ยนไม่ได้ ทำไมทำไมเสื้อผ้าเปลี่ยนไม่ได้ เรากลับมาถึงโคโบแล้ว และไอ้ที่ตอนนู้นไงในใน part ฟาร์มที่บอกว่าอ๋อทางหลักทางหลัก <laughs> ใช่มันคือทางนี้แหละ ไม่ฟาร์มแล้ว เราไปจบเรื่องนี้กันดีกว่า อ้าวชุดกูเปลี่ยนแล้ว ก็เท่ากับว่าเราเปลี่ยนชุดได้แล้ว วิว อะไรวะเนี่ยอะไรมันมันไม่มันไม่โหลดสักอย่าง สภาพ แววไหนดูซิ
Our garden's almost full, buddy.
New seeds, magnificent! I'll be planted one.
ก็
I'll share what I know.
สวยอยู่มั้ง มั้ง มั้งแหละ ไหนขอดูของหน่อยสิ
Behold, imports!
เรามีแปดอัน เราต้องการนี้
Until we meet again.
เดี๋ยวเปิดนั้นดีกว่า ใครร้องเพลงวะ เย้าเย้ายี่เป เจ้าไปดีไปเจ้าปีจี ที่เจอมีวันฟอร์ตี แวบ
Good to see you.
ยินดีที่ได้เจอเช่นกันโดมา มีอะไรขายบ้าง
You like that one.
มีสองอัน ซื้ออะไรได้มั้งวะ ไม่ได้เลยบ๊ายบาย ขอบคุณที่ได้พบกันครับโดมา ไม่มีตังค์พอโดมา เอาเราเราไปเจอกันตรงนู้นดีกว่า ได้ยินเสียงผู้ทหารคุยผ่านวิทยุไอ้หนูจะเป็นไงบ้าง
Just reached the control center.
ข้าถึงห้อง ควบคุมแล้ว ข้าจะบอกเท่านั้น
I'll let you know if I run into any trouble.
ถ้ามีปัญหา ยินดีต้อนรับ ข้าคือซันทารีคลี ผู้อำนวยการสถานทดลองแห่งนี้ มาตรฐานความปลอดภัยกำหนดให้มีคนประจำการที่นี่หนึ่งคน ขณะที่ระบบยังทำงานอยู่ คิดพวกเราไม่อยากให้ใครต้อง
Unless one of us is gonna stay behind, we need someone here to activate the arrays.
อยู่ข้างหลังเราต้องมีคนอยู่ที่นี่เพื่อเปิดใช้งานระบบ อ้อได้ ข้าจะลองถามดูว่ามีใครอยากตายบ้างไหม อาจจะเป็นเทอร์เกิลขอ อยากเป็นเทอร์เกิล
Maybe not
เออแย่มาก แล้วมึงจะให้ชาร์เกิลไม่ได้นะ และเราก็เจอทางไปต่อของเราสักที save ไปก่อน ต้อง save ให้เป็นนิสัยเราเรามีสองแต้มดูก่อนสิว่ามีอะไรน่า up หรือเปล่า ไหน ดาบ ดาบไม่มีอะไรน่า up แล้วอ่ะ เพราะเราใช้ท่ากระบวนท่าเนี้ย เอ่อ อันนี้สอง อันนี้ดีกว่า รีเฟกที่เหนือกว่า เกรดเต็มเร็วขึ้น ไม่รู้อ่ะ มันบอกว่าดี แล้วที่เหลือเราก็เก็บไว้อีกสองแล้วหรือไม่ก็สาม ไป ไปกันบีดี นี่คือสถานที่ที่เรา ผ่านมาแล้วในจุด save อะไรอีกวะนะ หน่วยกวาดล้าง พวกมันมาทำอะไรที่นี่ แทงแทงแทง
We'll fight together.
ฟาดฟาดฟาด มันฟาดโดนกูด้วย เฮ้ย มันโดนกู <laughs> มันนานจริงว่ะ เปี้ยง อะไรมึงตีอะไร โอ้ท่าเท่มาก ขอตัวหลังได้ปะ มาพวกมึงยิงมาก่อน ไม่ได้เลยว่ะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอ๊ยอย่าพึ่งโอ๊ยโอ๊ยมองไม่เห็นโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย เหมือน damage พวกมันไม่เยอะนะ มึงยิงพวกเดียวกันก่อน โอ๊ะ โอ๊ยโอ๊ย อะไรนักหนาของพวกมึง มึงแพ้ปืนใช่ไหมมึงแพ้ปืนสินะ เปียง เรียบร้อย อีกตัวหนึ่งตายยัง มันโง่ไปอีกแล้วอ่ะ ได้รับแต้มเพิ่มแล้วขอบคุณครับ ลงมามีใครอีกไหม หมดแล้วเนาะได้ซึมซับพลังสักที ซึมซับ ก็ถามอยู่ว่าหมดหรืออียัง อย่าเพิ่ง ลบ ลบ ลบอ๋อลบ
B D, I need help.
ลบลบลบก่อน ลบอ้อยอ้อยอย่าเพิ่งสิ ไม่ถึงกูเนี่ยอย่าเพิ่งตีสิ ลบ อ้อย อ้อย นี่เทล เอานู่นก่อนเอานู่นก่อนบีดีโอ้ย แต่ตัวใหญ่นี้เราแฮกไม่ได้ โอ๊ย มา โอ้ยมันระเบิดใส่หน้ากูอีก โอ้ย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  มามา มา อย่ามึงให้กูรันแอนิเมชันให้เสร็จก่อน ได้ไหม แฮกก่อนลูก เผื่อมีอีกตัว แล้วหัวมันจะกิ้งไปไหนวะนะ โอ้ยโอ้ยโอ้
Not the enemy.
โอ้โหหิว ฮ่าเปลี่ยนอาวุธแป๊บ โอ้ย ยิงยิง มามามา หมดแล้วใช่ไหมถ้ามันเปิดโลกขนาดนี้แปลว่าหมดแล้วเนาะ โอ้โห
Protect me.
มามามา โอ้ย โอ้ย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  โอ้ยโอ้ย เฮ้ยถ้ามึงอัดขนาดนี้ โอ้ยเอาอย่าเพิ่ง โอ้โห
Toss me one, B D.
ลบ ฟาดฟาด ฟาด เปลี่ยนอาวุธ โอ๊ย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  โอ๊ยเกตบล็อกกูมันไม่มีเลยเลือกยังไง เกตบล็อกกูหายไปไหนหรือไง โอ้ อีกตัวหนึ่งลงมา ลงมา มันเหนือไปแล้ว อ๋ออย่าพึ่งสิอย่าพึ่งอ่ะ เกตบล็อกกูมันไม่มีหรือไง พวกมันรอพวกเราอยู่หมดหรือยังบางทีโบสถ์อาจจะบอกพวกมันว่าเรากำลังมา หมดแล้วเนาะ เกตบล็อกกูไม่มีเหรอทำไมกูบล็อกมันไม่ได้เลย น่าประทับใจ
Impressive.
นี่คืออาณาจักรของเจ้าสินะ
So this is your kingdom.
ถ้าทำงานร่วมกับนักวิทยาศาสตร์ผู้มีความสามารถหลายคน
I work with many talented scientists.
None as talented as you, Santari.
ไม่มีใคร เก่งเท่าเจ้าแล้วล่ะซันทารีแ ต่เรามาถึงทางตันแล้ว
And yet we've reached an impasse.
บางทีท่านอาจนำโชคมา
Perhaps he will bring me some much-needed luck.
ให้เรา แล้วเราต้องเอาไงกับอีกอันนั้นวะ
This looks promising.
ดูดีทีเดียว ยังไงไม่เลวสำหรับสิ่งก่อสร้างยุคเก่า
Not bad for an abandoned facility.
อะไรทั้งหมดออนไลน์แล้ว
All the arrays are online.
ตอนนี้เราต้องเปิดใช้งานมัน ทีคงล็อกระบบความปลอดภัยตอนอพยพ แต่เรื่องแค่นี้หยุดพวกเราไม่ได้หรอก จุดประสงค์ของเราคือศึกษาอาบิสและสิ่งที่เรียกว่าสสารโคโบลต์ด้วยเทคโนโลยีคลื่นเราประสบความสำเร็จในการสลายสสารโคโบลต์ทำให้เราสำรวจห้วงลึกของอาบิสได้ อะไรกำลังรอเราอยู่ในอาบิสของโคโบลต์ มาร่วมกับข้าและเราจะค้นพบมันไปด้วยกัน ไปยังห้องสังเกตการณ์เพื่อเริ่มการปรับแนว
Huh. You gotta hand it to Khee.
ต้อง ยกความดีความชอบให้ครีเลยเ ธอคิดเผื่อไว้หมดแล้ว
Thought of everything.
ทำไมมันสว่างจังล่ะ ที่นี่ที่ไหน มันพากูไปไหนเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวมันสว่างเกินไป แต่ป้าอ้ามันชักจ้าซะเหลือเกิน ขอ อ๋อเหรอ แคล ซี
See, you made it.
เจ้ามา พีบอกว่าท่านต้องการความช่วยเหลือ ดังนั้นข้าเลยมา นั่นมันการเดินทางไกลคงไม่ง่ายเลย
That's a long trip. Couldn't have been easy.
ข้าอาจอายุสองร้อยปีนะ แต่ก็ปราดเปรียวเหมือนพระตะวัน น่าทึ่งจริง โอ้แคลนี่มันสุดยอดไปเลย พร้อมเข้าประจำที่แล้วใช่ไหม
Can you start the arrays when we're in position?
ข้าพร้อมสำหรับคำสั่งของท่านเสมอ เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เห็นความฝันของท่านอาจารย์ครีกลับมามีชีวิตอีกครั้ง เพื่อนนายของเจ้า อ๋อ คือให้ซีมาเป็นผู้บังคับบังคับอ่าบังคับอันนี้กุญแจ ถึงเวลากลับไปที่ยานแมนทิสแล้วคู่หู จากนั้นเราจะเข้าไปในอาบิส ข้าก็ไม่ชอบใจนักหรอก แต่มันก็เป็นทางเดียวที่เราจะไปถึงทานาลอนี่ <laughs> มันสูงจังวะ เดี๋ยวมันสูงไปไหม เฮ้ยสูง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 เกินไป สูงสูงมาก สูงสูงสุดสุดสูงจัง เดี๋ยวสูงไปนะ เฮ้ยมันสูง เดี๋ยว จะถึงยัง ถึงหรือยัง อาเจอทางไปแล้ว เหลือแค่นี้เหรอ ขอยืดไปสัก ก็ไม่น่าสูงขนาดนั้นนะทำไมรู้สึกนาน ไป กลับไปเพื่อเข้าสู่อาบิส สู่ห้วงลึกแห่งอาบิส มิตี้ ไม่เกี่ยวอีก มึงแต่มิตี้มันไม่เท่าขนาดนั้นอะ สู้พุทธกาไม่ได้ <laughs> โอ้โห โอ้กูจะ โอ้สยอง โอ้พุทธกาโอ้ ย
There is only the Force.
ล่าสุดในอันนี้อะไรวะ โอ้โหหมดเลยเหรอ ไปเดินทาง ล่าสุดใน โอ้ย ลืมชื่อ โอ้ย สภาพ โอ้ยตับกู จะจะระเบิด เราไปทางนี้เนาะ เนี่ยขยายเข้าไปสิ จะ warp ไปทางเนี้ย <laughs> มึงจุด warp teleport แต่เดินทางเนี่ยเนี่ย เอาแค่นี้เหรอ สภาพอะไรวะ น้องกระตุย <laughs> แต่มันมีกระตุยอยู่สองตัว เอ๊ะ ฉันลืมชื่อตัวละครเอกอะ ที่อยู่กับมิตี้อะ สภาพใน comic แบบ ไม่นะ เรายังไม่เสียเธอไปใช่ไหม อาจารย์กดนานๆทีกว่าจะออกด้วย <laughs> ไม่นะอาจารย์ เรายังไม่เสียใช่ไหม ยังยังอยู่ใช่ไหม อุ้ยแต่น้องกระต่ายนั่นก็น่าสงสารนะ น้องกระต่ายที่มีตูด <laughs> น้องกระต่ายตูด กูจะหมดซึ้งเพราะตูดมึงเนี่ย เอาล่ะจุดต่อไปอาบิส อาบิส
Ready to go, bud?
ไหนทางนี้เนาะสู่อาบิสกัน และเมอรินก็ว้าไปตรงนู้น ก็ยังหลอนอยู่เหมือนเดิมเมอริน เส้นทางที่ยากกว่าแต่ฉันเชื่อว่า เออเขาทำได้กรีดทำได้ แต่เครื่องกูจะรับกับเอฟเฟกต์มันไหวไหม ได้ที่สามล้านแปด มัน มันอัดไม่ค่อยจะติดอ่ะนะมันแบบ กราฟิกมันสูง จัด
Ready to move?
มา มันสวยนะ แต่
Hope Greez is ready for a bumpy ride.
เปล่าถึงเวลาแล้ว สินะเรากำลัง
We're heading to the Abyss now.
มุ่งหน้าไปอาบิส
Fire up the arrays.
จุดระบบอะไรเลยข้าจะคอยดูความคืบหน้าของท่านจากที่นี่ขอพลังจงสถิตอยู่กับพวกท่าน เจ้าด้วยสิ แล้วซีหายไปไหนเสีย
Well, what do you think is taking Z so long?
นานล่ะ ดาเกนเก ราเป็นคนเดียว
Dagan was the only person to live through what we're about to do.
ที่รอดชีวิตจากสิ่งที่ เรากำลังจะทำ อย่างน้อยเราก็ตายด้วยกัน เอ๊เป็นคำ
Hey, great pep talk, kid.
ปลูกใจที่เยี่ยมมากเด็กน้อยน่าสลักไว้
Hopefully I can fit that on my tombstone.
บนป้ายหลุมศพข้าเหลือเกิน ดูนั่น ว้าว
Here we go.
<sighs> ไปแล้วนะ
I know, I know!
รู้นะรู้
You want to fly this thing?
มาขับเองไหม ล่ะ มันสวยมาก
Oh, yeah.
อ๋อใช่
I'll bet that's what all the other poor saps said right before they were torn into vortex chow.
ข้าพนัน ได้เลยว่านี่คือสิ่งที่พวกโง่เง่า คนอื่นๆ พูดก่อนที่พวกเขาจะถูกสูบกลืนเข้าไปเป็นอาหารในวังวนนี้
Great.
เยี่ยม ตอน นี้มันเป็นสนาม
Now it's an obstacle course.
กีดขวางเลย พวกมันมาเร็วเกินไป แต่ท่านเร็วกว่า เลิกบังคับยาน และบินตามใจท่าน ข้าจะส่งพลังงานทั้งหมดจากเกาะกำบังไปที่เครื่องยนต์ บ้าไปแล้วเหรอ เจ้าแลกความปลอดภัยกับความเร็วอะนะ ใช่แล้ว
Exactly. We're all in on you, buddy.
พวกเราเชื่อท่านสุดใจเลยสหาย ถูกของเจ้า นี่มันยานข้าไม่ใช่หรือไง กรีซี่เครื่องติดแล้ว เอ๊ะเดี๋ยวก่อนสิ ข้าว่ามันเริ่มอึดอัดขึ้นมานิดหน่อยแล้วล่ะ
Tad cozy.
ไม่ใช่แค่ท่านหรอก
You.
ซีเกิดอะไรขึ้น ระบบกำลัง overload ข้าช่วยอะไรไม่ได้แล้ว อ่าแล้วเราก็มาถึงทานาลอ กราบขออภัยที่ให้ทุกท่านชมได้แค่นั้น จริงๆมันยาวกว่านั้นอีกนิดนึงอะแต่พอถึงตรงแบบ overload ปุ๊บ แม่ง overload คอมกูไปด้วย overload ไปเลย เอาละสำหรับ part นี้ก็ขอตัวลากันไปก่อน ไปละ adios อ่าแต่ว่าไปมันก็สวยอยู่นะวันดีมารีนตามมาด้วยเหรอ สวยมากเลยอะ สวยจริง อ๋อมุมนี้ยิ่งสวย